ทุกวันอังคารเวลา 4 ทุ่ม
ต่อ EP 2
45ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus อยากตื่นมาผมสวยแต่ต้องสลายเพราะผมเสียเปราะขาดร่วง ใช้แพนทีนสูตรผสานไมโครโปรวิตามิน ช่วยฟื้นบำรุงผมเสียเปราะขาดร่วงถึง 10 เท่า ผมแพนทีนสวยได้ไม่หงอโชค
ดูเงินวางก่อน
แคเรียคอปเปอร์ ทนด้วยความทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนด้วยระบบป้องกันไฟตกอัจฉริยะ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี3 ปีไทแทเรียคอปเปอร์ทนทานดูแลนานกว่าเดิม
ตลาดสด
ช่วงเที่ยงช่วยขายโดย เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำเก๊กฮวยผสมน้ำผึ้ง ร้านทอดมันปลาอินทรีสูตร100 ปี ของพี่ลิศเป็นร้านรถเข็นเล็กๆ ขายอยู่หน้าวัดจักรวรรดิราชาวาสถนนจักรวรรดิค่ะ เปิดขายตั้งแต่เช้ายาวไปจนถึงบ่ายของของก็หมดแล้วจ้า ต้องบอกว่าพี่ลิศเนี่ยรับไม้ต่อมาจากคุณแม่เมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะ พอมาช่วงหลังโซเชียลเป็นเหตุร้านก็เลยปังปุริเย่
ขายดีอย่างนี้ทำไงอะขายทันเหรอ
นี่ไงตัวช่วยของพี่
อะไรอะไม่ใช่ไม้ตีหมูใช่ไหม
ไม่ใช่ มันเป็นเครื่องทำทอดมัน
ทำเองเหรอ
ลูกค้าทำให้
ลูกค้าที่มาซื้อกินเนี่ยนะ
ใช่
ชื่ออะไรอะ
ไม่รู้จักชื่อ ถามแต่คนขับรถของเสี่ยเขาอะ
เออแล้วอยู่ๆเสียเขาทำให้ทำไมอะ
แล้ว คุยกันถึงเรื่องนิ้วล็อก
เออ
แล้วเขาเลยบอกว่าเดี๋ยวไปทำมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยจะให้เงินเขาเขาบอกไม่เอา
เออ ทำคนประหยัด
ใช่
แต่ว่ามันช่วยได้เยอะ
ช่วยได้เยอะเลยไม่งั้นอ่ะ
หายล็อกเลย
ใช่ไม่งั้นพี่ทำแบบนี้ใช่ไหมนิ้วอ่ะมันมาปวดตรงนี้
เออ
แล้วมันก็มาปวดเอวแล้วมันก็ลงเท้าเลย
แสดงว่ากับมือกับเครื่องมันต่างกันยังไงอะ
ทำเครื่องอันเนี้ยเนื้อมันจะหนึบกว่าแล้วก็แน่นกว่าแล้วก็สวยกว่า
เป็นแม่ค้ายุค 5G ก็ต้องมีตัวช่วยที่จะต้องทำให้เร็วทำให้ทัน เดี๋ยวลูกค้าหนีหมด พี่ลิศบอกว่าเพิ่งจะเริ่มใช้ของที่เฮียทำมาให้ ทุ่นแรงได้เยอะเลยละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใน1 นาทีพี่ลิศใช้เครื่องปั้นทอดมันทอดมันได้กี่ชิ้น
ดูแล้วค่ะดูซิว่า1 นาทีนี้ได้กี่ตัว มันหอมจริงเนาะคนผ่านไปผ่านมาแถวนี้เขาก็ได้กลิ่นหอมนะพี่ลิศเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหเด็กเด็กได้ยินกลิ่นหมดเลยนะ
ใช
ตรงนี้เป็น่โรงเรียนด้วยเนาะ
ใช่
เชื่อแล้วแหละว่าเครื่องนี้มันช่วยได้เยอะจริงๆถ้าทำมือมันแบบมันนานมากอ่ะ
ใช่ ใช่
อันนี้ปกติจะทำกะปิอย่างนี้ไหมพี่ลิศ
แบบนี้เลยค่ะไม่งั้นมันไม่ทัน
เอาลูกค้าเขาก็มากันเยอะอะเนาะพี่ลิศเนาะค่ะ
ใช่ สามสอง
หมดเวลา1 นาทีได้64ตัวถือว่าโอเคก็เลิศนะคะ
ลิศอยู่นะแม่ว่าไป แล้วขนาดของชิ้นทอดมัน ดูเสมอกันเกือบทุกชิ้นค่ะ
สองสามเริ่มค่ะ
และถ้าเทียบกับปั้นมือ เราลองจับเวลาใน1 นาทีเท่ากัน ผลปรากฏว่าพี่ลิฟปั้นมือได้ประมาณ 3.1 ชิ้น ความหวานเห็นใช้เครื่องปั้นที่แบบนี้เลย
อันนี้จะคือแบบ แบบ คือโครงแบบนี้แบบเครื่อง
ใช่
อันนี้คือเนื้อนะเดี๋ยวขอชิมดูนะ เนื้อมันแน่นจริงด้วยอ่ะ
ใช่
เพราะว่าเวลาที่เราปั้นมือมันจะแบะ
ใช่
แต่พอเรากดแล้วเราลูดออกไปทีละอันน่ะข้างในแน่นกว่าจริงๆด้วยแล้วก็รสชาติอ่ะถามว่าความกรอบนอกนุ่มในมันแตกต่างกันนะอาจจะมีอาจจะแบบข้างในมันกรอบมากอ่ะแต่อันนี้คือกรอบนอกแล้วก็นุ่มหนึบในเพราะฉะนั้นคือเรื่องนี้มีประโยชน์หลายอย่างเลยนะต่อให้มันเป็นเนื้อที่เราแผ่
สวยด้วยสวยด้วย
จริง แล้วเวลาที่เขาไม่ต้องเทียนแล้วว่าอันไหนเล็กอันไหนใหญ่กว่ากันถูกต้องไหม
เรื่องด้วย ใช่ ใช่
คือให้เฮียรีวิวให้อยู่นะพี่ก็อยากจะขอบคุณเฮียนะ
ขอบคุณนะคะแล้วก็อันเนี้ยที่เฮียทำมาให้ลิฟสองอันอ่ะ ทำเงินให้ลิฟ เยอะเลยถ้ามีอะไรให้ลิฟช่วยได้อ่ะก็บอกแล้วถ้าแม่ค้าทอดมันคนไหนอยากก็ทำได้เลย
ไม่ห่วงด้วย
ไม่หวง
โอเค
ต้องขอบคุณเฮียผู้ใจดีอีกครั้งค่ะที่ส่งต่อสิ่งดีๆมาให้พี่ลิฟได้ต่อยอดแม้จะเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆแต่สำหรับทางวัดแล้วคงยิ่งใหญ่มากๆค่ะเฮียขา และทอดมันแสนอร่อยสุดร้อยปีแล้วที่ร้านพี่ลิฟยังมีปอเปี๊ยะทอดสูตรโบราณ ชิ้นเล็กชิ้นน้อยน่ารักน่าเอ็นดู
อายอ่ะ กี่ชิ้น50นะ7 ชิ้น50ไม่แพงเลยแล้วมีถูกด้วย กรอบมาก
อร่อยมากเลย
อร่อย โอ้ไปนั่งด้วยกันนะ เพราะคุณพูดอร่อยนะที่ยังรสมาก
ก็บอกแล้วว่าน้ำจิ้มคือดี ชิมแล้วก็ลองทำเลยละกันเขาบอกปอเปี๊ยะทอดเนี่ยเป็นสูตรโบราณ no วุ้นเส้น no หมูสับ no เห็ดค่ะแต่ใส่ไข่ใช้หมูและถั่วพี่ลิฟไม่พูดพร่ำทำเพลงเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวก่อนเลย
ก็ใส่หัวไปเข้าร้านนะคะ แล้วเราก็ใส่ถั่วด้วยครับพี่
ใช่ค่ะถั่วของไร่ทิพย์นะคะ
ถั่วผลไร่ที่ใส่น้ำหอมอร่อย แล้วเดี๋ยวเราก็ปั้นใช่ไหมเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเราเอามาห่อกับใบปอเปี๊ยะ
ตอนนี้เรื่องคุณผู้ชมไม่ทำเราเหลืองหอมมากน่าอร่อย ใครก็ได้นะคะคุณกดค่ะรสชาติไปกดลงไปเลยค่ะ ไส้นะคะต้องถึงรสชาติเครื่องและก็ความเผ็ดนะคะในไส้ปอเปี๊ยะเนี่ยต้องพอดีพอดีคุณผู้ชมค่ะส่วนรสชาติร้อนกรอบตามแบบฉบับไทยแท้โรยทั้งอาหารทั้งอาหารไทยอาหารเทศก็คือไม่รู้ลืมค่ะ
ร้านพี่เขาจะไล่ทุบนะคะ
เลิศมากสีสันก็ดูน่ารับประทานด้วยกลิ่นหอมฉุนอ่อนๆแบบนี้ต้องได้กินเท่านั้นค่ะ วันนี้รายการตลาดสดพระรามสี่ขอมอบผลิตภัณฑ์ตราไร่ทิพย์ค่ะ
ของที่ลองของทุกของของที่ค่ะ และค่ะก็บอกด้วย ว้าวในตลาด
มีเล็บสองคันมีบ้านมีคอนโดมีลูกสองนี่แหละอาชีพที่ขายทอดมันขายของนี้แหละทำให้เราลืมตาอ้าปากได้เพราะเราตัวน้อย ส่วนป.4 ความภาคภูมิใจของเราก็ให้ลูกมาช่วยขายด้วยเพราะว่าอะไร
หัวเรื่องเนี่ยอยากให้เขามีอนาคตที่ดีแล้วก็ มีสังคมที่ดี
เข้าใจเข้าใจก่อน
อยากให้แม่ค้าหรือพี่ๆทุกคนสู้ๆวันหนึ่งอ่ะมันก็จะเป็นวันของเราอ่ะ ตลาดสดพระราม
อร่อยใจคนชอบหมาล่า ความสุขยิ่งค่ะ ไม่เป็นไทยรสหมาล่าอร่อยใจ
เปิดโหมดผิวดูไบรท์ใหม่จากผงไวท์นิ่งไวท์โลชั่นสารด้วยการเป็นไวท์นิ่งที่ดี และจากคุณผิวใจเรียกว่าจะมั่นใจโอเค ดูโลชั่นดี โอเคบิโดเพลเยอร์ให้ผมตึงให้ผมแคลรี่ไลท์เทคให้พรีเมียมเผยปิดผมผมแรกเปลี่ยนให้ ผมด้วยตัวคุณเองนะคะเลือกเองได้ คุณโอเค
เอาให้แห้วให้แห้งเสียโอเคหมดเลย รีบคนดังเลยว่าติดเป็นสองกับภารกิจหลักสุดยอดวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้เวลา 16:05 ตี6 16ต่อ ดูทีวีกด 33ดูมือถือกด3 plus
งานนี้อะไม่ ต้นหนึ่งเลขาบอกหนูเลยคะเนี่ย พูดมานะคุณครูมีอะไรครับเริ่มต้นนะลูก
เฮียได้ข่าวว่าหมอนะคุณหมอ
ได้ค่ะ
เหลวเขาเป็นถึงจะหลุดหน้าเหลือตอนกลางคืน
เฮียบรรลุเป้าหมายเรื่องอะไรทั้งเรื่องงานก็เรื่องที่กาย
เราคิดว่าเป้าหมายของเขาอยู่ที่ลงคอแล้ว
แค่เสียออกให้เขา
อยาก
มีใครอ่ะ อย่าบอกนะว่า มันเป็นภายในปีนั้น
ตาย
8 มีนาคมนี้ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ก็เขาลำมาแล้วผู้กองก็ฝากพี่มาด้วย
ต่อให้ใครจะฝากพี่มาพี่ก็พาเขาเข้ามาแบบนี้ไม่ได้
อ๋อ
เอ็งพาเขาออกไปซะ
ถ้าผู้กองสัญญากับผมว่าจะย้ายจาก ผู้กองจะได้เดินออกจากห้องขังนี้แบบไร้ มึงขัดคำสั่งกูไม่ได้หรอก ฉันจะแต่งงานกับบุหลัน
มือปราบมหาอุดจันทร์อังคาร20นาฬิกา30 นาทีดูทีวีกด 33ดูมือถือกด3 plus
ตาย
พวกสองคนนั้น ด่าเข้าไปทั่วเลยนะคะหมด เปลี่ยนภาคพุธพฤหัสบดี 20นาฬิกา30 นาทีดูทีวีกด 33ดูมือถือกด3 plus
ว้าวคู่
มันก็จะมีอะไรเร็วไหม
ว้าว
ดูนะ ไม่ต้องงานดูไหม
ว้าวอนคือ
จิ้มไปตรงเนี้ย3 ทีแล้ว ตาเราไปดูใน ครับ
ดูความว้าวอนแบบครบรส
ในว้าวอนนะจันทร์ถึงศุกร์ 19 นาฬิกาครับ ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3
สูตรลับความอร่อยจากอดีตเชฟรุ่นเก่า มีทั้งหมอดู มีทั้งพระก็เคยทำนายว่าตั้งชื่อร้านอย่างนี้ ไม่มงคลเจ๊งแน่ ความสุขเรียบง่ายกับไร้เมนูไม่ธรรมดาข้าวหมูกรอบอย่าเพิ่งตายถ้ายังไม่ได้กิน
ตัว
ค้นพบสัจธรรมแห่งความเป็นจริงเนี่ยว่าทุกคนมันไม่มีอะไรเลย เราจึงมีความสุขมากเมื่อเห็นลูกค้ายิ้มก็ตอบรับสินค้าของเรา
ลิ้นติดโปรโกติดดาวอาทิตย์นี้ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus
ทุกความรู้สึกเยียวยาได้ด้วยน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ต้อนรับโปรใหม่กับไทยรัฐวีโว่เพิ่มการจัดใหญ่เอาใจกวน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ซื้อไฮลักซ์รีโว่ทุกรุ่นวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 29 กุมภาพันธ์นี้
ตลาดสดภาคทีวี ร่วมด้วยช่วยขาย
เลยอะไร
น้ำชาเขียวรสน้ำผึ้งผสมมะนาว เครื่องปรับอากาศแคเรียคอปเปอร์
เอาเร่เข้ามาเร่เข้ามาก็อย่ามานั่งเฝ้าคอยไม่ซื้อไม่ขายไม่ว่าอะไรก็แค่มานั่งเมามอยของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าหน้า